สวัสดีบ๊อบบี้มาเล่นตกบันไดกันเถอะนายก่อนเลยจอนนี่ เพราะมากเพื่อน
วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย
ใช่มีแค่ผม คุณ แล้วก็ดวงจันทร์
เฮ้ย นายพูดจริงเหรอ
ผลการผ่าตัดออกมาแล้ว และมีข่าวร้ายก็คือ เสียงคุณจะดูเด็ก เจ้าเต่าตัวนี้มันช่างน่ารักเหลือเกิน
เหยียบแม่ง
Oh.
นี่เพื่อนเรามาเล่นเกมกันเถอะ
ไม่ได้ชนะฉันตลอดเลย ไม่ไม่ไม่มีใครชนะกูได้ ระวังตกหน้าผา
Oh, okay.
เอ้ยเอ้ยนายช่วยหยุดปามาฟินได้ไหมเนี่ย ไม่เพราะว่าฉันคิดว่ามาฟินคือพระเจ้าของฉัน ฉันคิดว่าโพนี่มันจะบินได้นะ เออและนี่ก็คือ เป็ด นายรู้ป่าวว่าพวกเราก็ทำได้นะ จริงเหรอพวก ใช่แล้วงั้นก็แสดงว่าพวกเรามันเทพไง
แม่แม่ดูเต่าตัวนี้สิ
อ๋อฝากหน่อย กูจะต่อยหน้ามึง แต่วันนี้เป็นวันพระคุณมาช่วย โอ้ไม่ ฉันจะไม่เหยียบแกแน่นอน